นั่งกินน้ำเตื้อมอยู่ตัวเนาะ
อืมพัก
เออผักอันนี้
ใส่พี่เพียฟ้าเพียฟ้ากินก็พูดอุ้ย
ผักอีหยังคืออีหยังเนี่ย
เอาเพื่อขเมก พักขเมกบ้าน
ผักกะเมกบ้าน
กินมาหน่อยก็ สวัสดีพี่นาง
ข้าวๆเกลื่อมๆนี่
กินกับข้าวปุ้นนี่เนาะ
อืม
ไม่กินญี่ปุ่น ปีละชุดตลอดชุดเหรอ
อืมมาเลยพี่น้องกินตำบักหุ่ง
ต่อยแล้ว อืม
ตำบักหุ่งแซ่บเลย
ตำบักหุ่งพี่น้อง
ตำมะฮุ่งแซ่บๆพี่น้องใส่กระปูน้อยไปเอามา
ผม
มันใช้ยุคปู
เดี๋ยว
ลูกไส้กินผักน้ำพี่น้อง
สอนเมื่อวานเด้
อืม มาไหม
กินเลยเด้อ
โอ้หมอ อืมแซ่บดีแล้ว
มันสิมัวๆนะพี่น้อง
อืมตำมะฮุ่งแซ่บ ไปตำ
ข้าแถวจะตีข้าแขแล้วพี่น้องก็กินใบแล้วนี่
เอาเลยได้ตาม
เอฟแคลดิ ผู้ลูกชายก็จ้ำอีกพี่น้อง
นี่
โอ้โถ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 
จำมกมาไหม จำมันมาตอนน้องพี่ตัวเล่นหัววัดหมา
เธอ
หัวควันหน่อยเนี่ย
จำตอนพริกตอนบางอย่างเอาไว้
โอ้ยปลาขาวมาหน่อยเพราะนั้นปลาขาวตำ
มีจีจีนะพี่น้องแมงจีจีก็มี
ป้าเขาน้อยก็ย่ามันเถอะ
อืม
หมกหน่อไม้ก็มีลูกชายกินกันยังลูกชายอ่ะ
มกมาไหม
โอ้โถทุกยาลูกโอ
ทุจ้าทุจ้าโอ้
้
เออ
ทุยาโอ้ย
โอ้ยได้แล้ว
สุดยอดสุดยอด
โอ้ย
อนาคตไปไกลแน่นอน
ยูทูบเบอร์ในอนาคตนี่
จ้ามา
อนาคตไปไกลได้มีค่ารถนะบังคับ
จำเด้ อ
กำลังไป้
โอ
หมกหน่อไม้ก็กินเป็นมาจากนะโชค
ทูญาพี่น้อง
มันโบเพชรดิ
อันภูเขามาเบิ่งอีก โอ้
พอแล้วจำ
โอ้
พอแล้ว
มันพอแล้ว
ตัวจ่ายลูก
อืม
จำอยู่หันแล้วบ่ตื่น
บ่บอกดอกมึงบ่เฮ็ดดอกเพิ่นนะ เฮ็ดเองบ่ฮะแต่บอกดอก
เอาโบโซ่บุกินมาเลย เอา
เห็นก้อนแล้วแล้ว
เอา
หมดแล้วหมดแล้วก็ยา
ตั้งที่ตั้งบ่ได้มันตั้งบ่ได้บ่
บ่อย่าอย่าถ่ายแบบนี้เอารถ
ตั้งไม่แบบพอขาวแล้วตั้งก่อนตั้งก็ได้
ใจกัน กินรถบ่หมดดอกหมดก็ยา
รถจะทำไม
ยังเหลืออยู่ในคืน
อืม
ครับรู้ได้เบิด
เพชรเพชรเพชรพี่น้องก็แซ่บดีเหรอ
เป็ดแซ่บแล้ว
เฟซคือแซ่บอีหลีหรอนี่
เนี่ยมันคำเชื่อกันพวก
บ่ได้เบิ่งหยังดอกพี่น้องเบิ่งลูกชายอย่างเดียวโฟกัสนะกินข้าวนะคำบักใหญ่หนึ่ง
กระตุ้นมันเครื่องเงียบเลย
ว้าโธ่พูนน่ะ
กระตุยกระตุยเอง
อิหยังมันบ่เผ็ดบ่เฮ้ย
อืม เอาลงมาใหม่เพชร
บริษัทพริก
อืมหมกหน่อไม้ไหน
อืม สุดยอด
ว้
บริเพชร
บริษัทพริก
าโธ
โอ้ยฉันบริเพชร
่
หมอ
จำไม่ได้เลยเลยเข้าปั้นเดียวนะ
โธ่
ได้กินน้ำอะไรอยู่นะพี่น้อง
โธ่
เอาไว้ละจำอีกใบ
ป้าเพชรอะไร คันบ่เพชรเลยแสดงว่าบ่แซ่บเราหู
แม่นมันต้องเผ็ดๆจะกินมันจังสวงเลย
เฮ็ดไรกินบ่เบิด
เฮ้ยบอกพี่น้อย
ไหน้ำบ่เรา เผ็ดหลายไหน้ำเนาะ
เคยทำห่อน
จำหูยุดได้จำน้องหงแล้วจอดเช็ดดูเด้อ
โธ่
กินผักอีกแล้ว
ปัดโถกิน
โอ้
โธ
ปัก่
กินผักได้พี่น้องเอ้ยสุดยอดสุดยอดผักก็กินหวานนี่
ได้เรื่อง สุดยอดอีก
กินกับตำบักหุ่งอีกโธ
โอ้ย
่ สุดยอดสุดยอดน้องน้ำโซพี่น้อง
ดูละพา
โอ้ โ
อ่ะลูกอ่ะมาให้
เด้อ
ห
แม่มาลูกมามันเพชร
อืม
คือแท้ตัวนี้
ผักบุรพาพี่น้อง
หมูบ้ากินจะแช่เนาะโฉ สอบว่าหมูยังกินกินต้นเนาะโฉ เอาให้เขา
โจกเองอีพี่น้องโอ้โธ่โอ้โธ่โธ่
เอาน้ำปลา เอาน้ำปลา
เอาน้ำปลานะ โอ้
อืม
มันก็บ่ยากแหล้วกินกับหมกหน่อไม้
แซ่บบ่ เอาตัวน้อยเอาตัวน้อย อืมอืม
คนหน่อยยังเฮ็ดคือบ่เฒ่าแท้อืม
อืม
แต่แม่ยังแสบกระเพาะเลยเดี๋ยวนี้
โธ่ ลูกชายกินแทนแม่
จำจนบ่เงียบเลย้
โอ คนปีปลายนะกินหมกหน่อไม้นะ โอ้เก่งแท้เนาะ
เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่าย
ไอ้เจียงง่ายง่ายเพิ่นน่ะ
ขอเข่าเลย
อยากได้เขาอยากได้เขา
ขอเข่าเลย
คนมักย่องแน่เนาะ โอ้ย
โอ้
จะเป็นเล่นละของแกงมา
คนมักย่องมัน
โอ้ย
โอ้
โอ้
เดี๋ยว
มันอยู่บริยูแม่เบิดมือพี่น้องแม่แกอยู่
โอ้ดอกตัวนี้ฟู
อยู่น้ำปลาเบิดมือ
ฟู
อืม คุยบ่จำอะไร
พอแล้ว
โอ้โธ่
อืม
บาดนี่มือจานไหนพ่อ
ล่างมาแล้วล่างมาแล้วเรียบร้อย
โธ่
ล่างแล้วนะ
นาน
เออเออ
ล้างแล้วเพิ่นว่า
ล้างมือพอแห้งแล้วครับเนาะ
อืม
เพิ่นต้องกับเบิดตุ้งหนึ่งเลยเด้อ
จำอีกบาด
ผสมอะไรไอ้นะ
อืม
โธ่
โอ้ยกิน้เด้อ
โอ สุดยอด
กินกันกับหน่อย
แซ่บอันว่า
สุดยอดสุดยอด
อืม
โอ้ คืออยู่วายดูแท้ โธ่
โอ้ยตายแล้ว
มาวกทำไมบ่ยกมือทำมือนะฮะ
สงสัยอยู่
ว่ากินอ้างกล้องสุดยอด
สงสัยเมาหมก
เอาอีกแล้ว
เด้อ บ่ได้เฮ็ดหยังดอก
มาทุกครั้งขนาดเด้อ
<laughs> โอ้ยหลายคนก็
ได้เรื่องได้เรื่อง เอากิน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 
กินโลกกิน
เดี๋ยวได้เขาแล้วว่าเขาน่ะ
เออ
กินกินไว้ไว้กินไว้
เอาเขา
ก็เป็นยูทูบเบอร์คอยก็ต้องยกมือบ่อยๆเนาะครับ
จำกับทูอีกบาทอีกอะเนาะ
ไม่หูยังไม่หู
อืมนี่นี่นี่กินนี่กินนี่
เออหม้อทำไมหม้อทำไมครับกินหม้อทำไม
แซ่บบ่ แซ่บบ่
จุจู
แซ่บเนาะ
บ่บ่พอเลย
อืม
กินรถ
เราหันเต็ม
กินรถได้
ดีแล้ว
กินรถเจ้านะ
พอแล้วหรือว่า
เอายาเอายา
อิหยัง อิหยังทุญาตลอดแท้เจ้านี่เนาะ
ให้แม่ให้แม่ให้ใกล้
อืม อันนั้นคือมืดแต่บัดนี้
ใส่ไอ้ด้วยว่าพักคาร้ายคือเพชรเอาเมื่อจ้ะ เดี๋ยวมาหน่อย
ก็กินบ่ได้เด้ เอา
มันกำลังขึ้นนี่มันจะงามเนี่ย
งามงาม
เราไม่ได้ปลูกใหม่มันผิด ปืนมันไปตอนนี้เราก็ว่าต้องงามเลย
กินเป็นเนาะพังนี่
นั่นค่ะเขาเสียเป็นของปลูกแต่กี้กัน
มันก็กระปุ้น
ปลูกไว้เต็งเฮิงแล้วมันทำบดับ แต่กี้ชวนอยู่หัน
มันบ่ดับมันมีมันไม่ใช่
ฉันแล้วเขามากินกับข้าวปุ้นแม่นบ่
อืม
มีหยังข้าวปุ้นนะ
หากมันอยู่หันบ่ดับหรอกพอแล้วลูกพอแล้ว
มันเผ็ดลูกพอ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 
บ่แม่น
สิให้เลยนะ
ให้กับหมูกระทะของแล้ว
ให้แล้วให้เออบ่พอก็กินโลดจ้ะล่ะ
ออกมาพี่
จะเป็นคนเราอียัง
ออกมา
จักเว้าอิหยัง เว้าแม่ว่าพอแล้วพอแล้ว กิน หมกหน่อไม้ บ่ยากดอกอันนี้บ่ต้องกินแนวต้มดอก กินแนวเผ็ดๆเราตัวนะโชคฟูอุ้ย
เอาพริกออกแล้วเงิน
ฟู ฟูฟูค่ำนะค่ำเขานะ
พอแล้ว
บังป้านะออกไหม
อืม ได้อิ่มมันคนอิ่มกินข้าวนั่นเนี่ย
เอออิ่ม
อืมเจ้
เออไก่บ่
เออ
อืม
เออ
เด็ดเด็ด
อืมเผ็ดดี
อืม
ออกน้ำไอ้จอย
นั่นแดงๆอันนี้เรา
มาตุกแต่ไม่มีมาเลยว่ามานำ
อีเด็ก
เนี่ย
เดี๋ยวไอ้จอยแบบนั้นน้อยจังออกให้ไอ้จอย
พี่อะไรพี่
อันนี้นะพักก็ได้พี่กัน มันชวนกันนี่พี่กันนะ
มันคิว
มึงให้ไปไหนให้พ่อวะ
มายังแต่แล้วจะมาไหน ยาพอได้
เออ
นี่ไปจับไม้ลูก มาในมือโอ้เนี่ยขาวในมือ
มาเด้อมาเด้อ หาไอ้จอยเพิ่น
จังหน่อยจังหน่อยโตเดี๋ยวกินน้ำธรรมดาเด้อตัวเด้อ
อืม
น้ำเย็นกินบ่ได้
กินน้ำพิเศษบ่ต้องกินธรรมดา
อืมตัวกินน้ำธรรมดาตัวน่ะ
โทรศัพท์
โทรศัพท์ย้อม
เจ้าได้เจ้าโซ่เศร้านะเด้อทางล่างนะ แม่กับลูกกับน้ำเย็นน้ำธรรมดาตี ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่จอกนี่ลูก น่ะบ่มีจอก
มันกินเนื้อขวดอะไรเราขวดก็ตื้อท่านลืมล่ะ มันซื้อไปถึงบ่ล่ะ
นายจะกินลูก ไอ้จอยกินแล้วก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไปบีบให้ตรงนะ
น่าจะหายได้เลย
เออถ่ายกรอบอยู่ สองเบิ่งบ่เห็นนะ
ยกยก ยกยกแห้งเด้อยกแห้งเด้อกินน้ำเนาะ ยกแห้งเด้อกินน้ำเนาะ ยกยกยก
กิน งั้นข้อ
นั่นแล้ว กินข้าวแล้วเพิ่นกินน้ำพี่น้องเอ้าจะมัก
มา
ยกแห้งโพดเจ้าเลย
โอ้สิบ่สลบซะเลย พอได้
เออเอา
พ่อบ่
พอบ่
พอแล้วพอแล้วลูกพอพอ
พอเนาะไปบัดนี้
ไปกินข้าวไหมอีก
ไปไป
จิบเสือตัวนี้อยากแตกจิบเสือตัวนี้
แตกแล้วไม่แตกแล้ว เนี่ยเดี๋ยวทำไมไม่แตก
ย่านย่านหูยุย่านย่านรถย่านรถย่านรถใหญ่รถใหญ่
ยันรถ ยันรถไง
โอ้ยคนยังย่านรถใหญ่
วาสนาเนี่ยก็จะไปรถไงน้ำเพิ่นดอกไปเนี่ย แล้วรถไงกายจะให้
ย่าน น่ะตก
แรงอยู่เนาะเรื่องประมาณสิบกว่าหมานี่แล้ว มันหมาเงา เร็วเร็ว
ไปเด้อไปเด้อเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
ไอ้จอยไปใช้น่ะ
เบิ่งปลา
อืม
โอ้โหได้ตัวเนาะ
แล่น้ำดังหมดเนาะ ไอ้จอยจะเข้าห้องน้ำไปแล้ว เพิ่มกระเพาะอีกอะ ตั้งแต่หมกหุ้งทั้งมงใหม่แม่ไม่เลย
เมื่อกี้นี่แซ่บปะ มัน
แต่แม่จะหัวค่ะ
มันต้องจะไหวเลย
ให้รุ่นหน้าใครละ
จักเดี๋ยวไป น่าจะปลอมจัก ได้แล้ว แล้วเขาเบิกมาว่า เขาอยากไปให้แรกเขาไปแล้วไปเรียกไปแล้วไป หน้าดำ
เฉย
โอ้ยอย่างนี้นะครับ
ไปหักเอามาแดงนะ
อืม
ไปอยู่มาแดง
ครับแดดอ่อนจังไป หาก่อยแล้ว
หาหักเอาแท่นกกน้อยๆนะ พอได้อยู่ก็หักเอา
เอาถ้าคนมันตกคือมืออ่ะ ปวดเลย เมื่อมันตก
เออ
ไหนย้ำกูไหนก็
ยังหายเลย
กินน้ำเย็นให้กับเพชรลูก
ให้เลย
วิ่นเลยแหล้ว
ไปตามแล้วไหมเรื่อง
ตามไม่แล้ว
มันบ่ตามไหนกินยังก็กิน
เอา ให้คนเก่าตำนะที่มือมันเปลี่ยนไป นี่
สิไปใช่เลยอ่าอย่าไปนะหายนะ
แซ่บ
โอ้ย ลูกชายกันเนาะ
จ้องหน้า
ฟักหอม กินกับ
มันเผ็ด
อืม
มือมัน
เจ็บแขว
ไม่รู้สึกยัง
แต่นะก็บุญญานบ่เบิด
ฮะ
หลายคนเนาะ
ตำบักหุ่งน่ะจวดจาดเงินบ่เบิด
หลายคน
มันเผ็ดจับหลัก
หลายคนนี่ก็บ่หมดต่อ คนเดียวสิบ่หมดดอก
อืมจะพูดไม่ได้แล้ว โอ๊ยไปไหม
เอาน้องเลย
อาจารย์คุณภาคของนะบ่
สดกินโลด
ผู้ใหญ่ก็มู่แท้สิสิบ่เผ็ด
โอ้
สดกินเลยเลย
เพชรต้นคนแล้วอ่ะ
มันพริกลายเนาะแตงเจว่าอยู่ กินทั้งไห้ทั้งห้องแล้วพี่น้องกินหมด กินหมดพริกเลย ไปสิบ่ให้
นัวอีหลีมือ
แซ่บ
คือมีกะปิใช่ไหมบ่
เนี่ย เปิดกินกะปิ
มื้อนั้นจะไปตับให้เด็กย่างมาสิ
ไปแล้วพี่น้องสำบายดีพี่น้อง
ลงจงจาก
พบกันคลิปหน้า
เดี๋ยว หมดจะดูด้วย